สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พบกับยายร้อยชมลา ยายร้อย ช่องยายร้อยสิพามาทำแจ่วบองนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ ทุกอย่างยายทำไว้หมดแล้ว อันนี้ตะไคร้ ข่า มะขามเปียก กระเทียม หัวหอม แล้วก็ขาดไม่ได้ พริกผงกับปลาร้าสับพี่น้องคะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องไปคั่วก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ เอาเครื่องไปลงหม้อก่อนนะคะ ไปคั่วนี่ให้สุกก่อนพี่น้อง ข่ากับอันตะไคร้ใส่นำหลังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิไหม้ก่อน เอานี้ลงไปเลยค่ะ คั่วเลย คั่วไปเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า คั่วจนกว่าเพิ่นสิสุกเนาะค่ะเนาะ ทำไปวัดเด้อพี่น้องเด้อ ยายทำไปวัด ครั้งละประมาณ 1 กิโลพี่น้องค่ะ ก็จะคั่วนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ ก็รอก่อนนี้สุกแล้วค่อยมาดูอีกกันอีกนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เฮากะคั่วหอมกับกระเทียมใกล้สิสุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่ยายก็จะเอาตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้กับข่าลงไปนะคะ คั่วพร้อมกันเลย เพราะข่ากับตะไคร้นี่สิสุกไวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตะไคร้นี่จะสุกเร็วนะคะ ถ้าเราฟ้าวลงเดี๋ยวไฟมันสิไหม้ เราก็มาคั่ว คั่วไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าสุกพี่น้อง บ้านยายก็เสียงดังนะเด้อพี่น้องเด้อ บ้านยายอยู่ใกล้ท่าหินค่ะ เสียงดังพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นยายก็เลยเลือกที่จะทำกับข้าวตอนเช้าเนาะ อันนี้มันต้องเฮ็ดกลางวันค่ะ เพราะว่ามันใช้อันเวลาเยอะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบหลายอย่างนะคะเนาะ จะทำแจ่ว แล้วก็จะคั่วไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ต้องคั่วไฟแรงนะคะ คั่วไฟอ่อนๆ กลางๆ ก็ได้ ได้อยู่ กลางๆ ก็ได้อยู่นะคะเนาะ หอมกระเทียมสุกแล้วก็เหลือข่ากับตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวไปแป๊บนึงแล้วยายก็สิไปตำนะคะพี่น้องค่ะ แล้วยายก็สิมาผัดให้เบิ่งเทื่อเดียวเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตำละเอียดแล้วนะคะ พี่น้องคะ นี่ยายก็จะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ เพราะจะได้เอานี้ลงไปผัดเนาะค่ะเนาะ ลงไปผัดเลยค่ะ ตักลงไปผัดเลยพี่น้อง ถ้ามีเครื่องปั่นก็ใส่เครื่องปั่นนะคะเด้อ เครื่องปั่นจะละเอียดกว่ายายตำเนาะค่ะเนาะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆ นะคะ สิตักลงไปผัดเบิดนี่แหละพี่น้องค่ะ รอแป๊บ ตอนนี้เฮาก็ผัดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ผัด ผัดใส่กับอันน้ำมันน้อยหนึ่งค่ะ มีสีสันสวยงามเนาะ ครกใหญ่พี่น้องเอ้ย ตำบ่อยากอันนั้นปานใด บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ครกใหญ่ก็ ยายก็จะเอาพระเอกลงไปนะคะ พระเอกก็คือปลาร้าสับนะคะ ปลาร้าสับพี่น้อง ปลาร้าสับอะ คั่วใส่กันเลยค่ะ คั่วใส่กันเลย ก็จะได้สุกเนาะ บางคนก็มักดิบเด้อพี่น้อง แต่ยายเลือกที่จะชอบสุกมากกว่า คือสุกนี่ก็สิเก็บได้นานเนาะค่ะเนาะ เก็บได้ประมาณเป็นเดือนเลยพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็สิผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าปลาร้าเราจะแห้งนะคะ ก็จะคั่วไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะปรุงรสนะคะ ตอนนี้เราก็จะปรุงรสนะคะพี่น้องค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆลงไปเลย ปลาร้าขวด แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ ยายจะชอบออกหวานนะคะ แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำสิแห้ง ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำสิแห้งนะคะเนาะ น้ำเพิ่นแห้งแล้วเรียบร้อย เราค่อยใส่ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะ ยายก็ผัดให้เบิ่งมาด้วยก่อนพี่น้องค่ะ รอสักครู่นะคะ ให้เพิ่นแห้งก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ยายร้อยก็ผัดมาจนน้ำงวดค่ะพี่น้องค่ะ น้ำงวดแล้วนะคะ ยายปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเนาะ ยายไม่ได้ใส่ชูรส ถ้าไผอยากแซ่บใส่ชูรสเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย นี่ยายเฮ็ดไปวัด ยายก็เลยใส่หลาย บ่ได้ใส่ชูรส เพิ่นบ่ฉันชูรสนะคะเนาะ สุดท้ายเราก็จะโรยใบมะกรูดลงไปนะคะ โรยใบมะกรูดลงไปจ้า ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีพี่น้องค่ะ โอ้ย ข้าวเหนียวตุ้ยพี่น้องเอ้ย ยายชิมดูแล้วอร่อย อร่อย เครื่องหลายเนาะค่ะเนาะ เครื่องหลาย ตอนนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามช่องยายร้อยชมรา ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะเด้อ ช่องใหม่นะคะ น้องใหม่นะคะ มาทำแจ่วบองให้ดูค่ะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ